ไปไม่ได้ครับก็ต้องเดินกลับทางเก่าครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
เดินออกมาตรงสะพานไม้แล้วครับเลียบ เขาเลียบทะเล ดูครับ สวยงามมากครับ ดูบรรยากาศครับ มาถึงสถานีที่6แล้วครับ นี่ครับสถานีที่6การก่อกำเนิดเกาะเสม็ด ก็เกาะเสม็ดด้านหน้านะครับที่เห็น ดูบรรยากาศครับ ไปต่อสถานีที่7ครับ สถานีที่7อยู่ด้านหน้าครับ ฟังเสียงคลื่นไปครับ กับธรรมชาติสวยๆ ถึงสถานีที่7แล้วครับ ปรากฏว่าสะพานด้านนี้ขาดครับไปได้ไหมเอ่ย ไปไม่ได้ครับก็ต้องเดินกลับทางเก่าครับ <laughs> ดูครับ อ๋อกำลังทำทางอยู่ คงต้องเดินกลับทางเก่าแล้วครับ เหนื่อยอีกรอบหนึ่ง เดินกลับทางนู้นครับ เพื่อขึ้นเขาแล้วก็อ้อมไปด้านโน้น พอดีพอเดินมาได้ครับนี่ครับ ปีนมาครับ ปีนมาด้านนี้ก็เดี๋ยวมุดเข้าไปด้านนี้ครับ
น้ำขวดหมดขวดอ่ะ
นี่ครับ <laughs> มาโผล่เอาด้านนี้ครับนี่ นี่ครับด้านนี้ครับ ไปครับ ไปกันต่อ ถึงว่าทำไมด้านนู้นคนไม่ค่อยมี แต่แล้วก็มาถึงสถานีที่8ครับระบบนิเวศ ชีวิตแนวน้ำขึ้นลง ด้านนู้นก็จะเป็นบริเวณทางเข้ามาครับ ที่เดินเริ่มต้นจากสะพานไม้แล้วก็ ไปด้านโน้น ถ้าสะพานเสร็จแล้วก็คงจะไปได้ครับ เมื่อสักครู่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวน้อยจังโหสะพานขาด นึกว่าจะข้ามมาไม่ได้แล้วครับ โอ้ดูปูครับดูปูครับ ปูเยอะเลยครับปูเยอะเลยครับ ไปต่อสถานีที่9ครับ ด้านนี้ก็จะมีศาลาให้นั่งครับ อ๋อ ถ้าเข้าด้านนี้เขาจะเขียนว่าปิดชั่วคราวครับ พอดีขึ้นมาจากเขา เพราะด้านนี้จะเริ่มจากสถานีที่น่าจะเป็น10หรือ9เนี่ยครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น1แต่ถ้าเริ่มจาก1ข้างบนก็จะวนลงมาข้างล่าง ก็มีชิงช้าด้วยครับ เดินมาถึงสถานีที่9ครับ ก็จะมี9สถานีครับ ก็จะสุดแล้วครับก็จะ ไปถึงด้านทางเข้าเริ่มต้นจากสะพานไม้ แต่ถ้าเริ่มจากสถานีที่1ก็จะมาจากด้านนู้นครับ แต่พอดีทางขาดมาสักครู่ก็นึกว่ามาไม่ได้ก็ ปีนป่ายมา ทุลักทุเลพอสมควรครับ สวยงามมากครับ บริเวณจุดทางเข้าก็จะมีที่นั่งพักครับดูครับ นั่ง กินลมชมวิวชายทะเล เดินออกมาถึง ทางเข้าจุดเริ่มต้นของสะพานไม้แล้วครับ อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ดครับ ดูครับ ทางเดินไปที่จอดรถครับ นู่นครับจุดชมวิวอยู่ด้านบน เดินมาสุดปลายเขื่อนนะครับ อันนี้คือหออะไรเอ่ย ดูวิวทิวทัศน์บริเวณ เขาแหลมหญ้าครับ แล้วก็เป็นสะพาน ยื่นออกไปนะครับสำหรับขึ้นเรือ ไกลๆก็จะเป็น จุดกลางเต็นท์ครับผมเคยมารีวิวไว้แล้วครับก็ไปดูได้ครับ เดินกลับนะครับ ด้านหน้าไปลานกลางเต็นท์ครับ โอเคครับ ซ้ายไปลานกลางเต็นท์ ขวาก็ไป เดินไปท่าเรือแล้วก็ ไปจุดชมวิวครับ ทางขึ้นครับ ถ้าไปกางเต็นท์ก็จะเอารถลงไป ได้ครับขนของเสร็จก็เอารถขึ้นไปจอดข้างด้านบนเหมือนเดิม ด้านบนก็เป็น ทางเดินไปศึกษาธรรมชาติครับ เริ่มต้นจากจุดที่หนึ่งที่ผมเดินไปเมื่อสักครู่นี้ครับ โชคดีครับที่เดินไปด้านนู้น เลยเดินได้ครบทุกจุด เมื่อสักครู่ถ้าเริ่มต้นจาก จุดที่9ไปสะพานไม้ก็คงจะไป สุดตรง สะพานขาด ก็คงจะไม่ได้ไป ถึงป้าย เขาแหลมหญ้าบนเขา มาถึงที่จอดรถแล้วครับ ไปแล้วครับ เดินทางกลับ